รวบแม่ใจยักษ์ชาวไทย ขายลูกสาววัย สิบสอง ปีค้ากามที่ประเทศญี่ปุ่น วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ร่วมกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง และกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์ค่ะ จับกุมนางสาวลัคนาอายุ ยี่สิบเก้า ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ในข้อกล่าวหาเป็นธุระจัดหา ล่อไป หรือพาไปเพื่อการอนาจาร ซึ่งเป็นการกระทำแก่เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดสอง และ สองแปดห้า และค้ามนุษย์เพื่อแสวงหาประโยชน์ทางเพศในรูปแบบอื่น กระทำต่อบุคคลอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ มาตรา หก และมาตรา ห้าสิบสอง วรรคสาม การจับกุมเกิดขึ้นบริเวณโถงผู้โดยสารขาเข้าชั้นสอง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คดีดังกล่าวสืบเนื่องจากพลตำรวจเอกทัชชัยปิตานีลบุตร รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้อำนวยการศูนย์ต่อต้านการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับการประสานจากกระทรวงการต่างประเทศ ให้เข้าช่วยเหลือเด็กหญิงเอ อายุ สิบสอง ปีเศษ ซึ่งถูกแม่แท้ๆพาไปทำงานนวดแฝงบริการทางเพศที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ จากการสืบสวนพบว่าเมื่อช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ต้องหาได้พาลูกสาวเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นในช่วงปิดภาคเรียน ก่อนนำไปส่งที่ร้านนวดแห่งหนึ่งในกรุงโตเกียว และตกลงกับเจ้าของร้านให้เด็กหญิงทำงานนวดแฝงบริการทางเพศต่อมาในช่วงกลางเดือนกันยายน เด็กหญิงเอได้อาศัยโอกาสหลบหนีออกจากร้าน และเข้าขอความช่วยเหลือจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโตเกียวค่ะ การสืบสวนเชิงลึกพบ